วัดต่อไปท่านพออารมณ์
ครับมาแล้วครับขบวนวัดทุ่งนะครับร่วมกับเทศบาลตำบลบะว่าครับมาแล้วตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้
เห็นเห็นเห็นแล้ววะเออเอาเช่าไปเนี่ย
นะครับเอา สำหรับเรือวัดทุ่งเนี่ยเพื่อนบอกว่าเห็ดมาจากไม้ไผ่สองร้อยลำครับปา
<laughs>
ไปเอาไม้ไผ่จากบ้านหนองตะไก้บ้านว่าบ้านเสื่อมเบิดนะครับพอดี นะครับมีความยาวตัวเรือประมาณยี่สิบเมตร กว้างแปดเมตรและยังใส่ถังสองร้อยลิตรนะครับถังก็ไปเอามาจากผู้ทางสกลนครบนเบิดพอดีนะครับจำนวนร้อยถังนะครับมัดห่วมกันกับไม้ไผ่เป็นลักษณะคือแพหาป่าโบราณ นะครับมีการจู้สี่ร้อยก้าน นะครับเมิดผาสบงพองพญายครูนะครับ <laughs> โอ้ย
บ่บ่ต้องย่านครับ เน้นหลายอยู่
โอ้เน้นเน้นหลายเน้นหลาย
เออเน้นหลาย
ทำมาจากขี้ผึ้งผสมกับน้ำมันก๊าซ ใส่วัสดุซุปน้ำมันและขี้ผึ้งต้ม ไว้ ไว้ไส้นะครับดีแล้วพันกับไม้ไผ่เตรียมเอาไว้มีความยาวประมาณหนึ่งเมตร จุดไว้เพื่อความสว่างบนเรือ ด้านหน้าแพ มีขนาดกว้างหกเมตรยาวสามเมตรห้าสิบ ใส่ต้นกล้วยเป็น ตัวซอยพยุง นะครับเป็นการจำลองแพโบราณเหมือนครั้งในอดีต นะครับด้านแพประดับ ให้แสงสว่างด้วยตะเกียงไฟสองร้อยขวดนะครับ เห็ดมาจากขวด เอ็มร้อยเมิดนะครับเมิดอำเภอนะครับมีเรือไฟจำลองขนาดเล็กสามลำ ซึ่งมีประทีปไฟที่ทำมาจากไผ่สาร และบายสีแบบโบราณสามดวงให้แสงสว่าง นำทางสู่ดวงวิญญาณผีเงือกผีงู ให้ไปสู่สถานที่พึงพอใจ บนแพใหญ่ด้านหน้ามีตัวหนังสือคำว่าวัดทุ่งนะครับชัดเจนครับพี่น้องเดียวเห็นเนาะด้านข้างทั้งสองข้าง มีหุ่นทหาร ทหารกล้าพอได้บุหันธรรมดาได้ทหารกล้า ข้างละสองคนถือธงชาติพร้อมกับทำความเคารพอยู่ หน้าแพด้านหน้าแพโดยรอบมีดอกบัวขาวจำนวนสามสิบเก้าดอกจัดทำขึ้นโดยชาวคุ้มวัดทุ่ง ด้วยความจริงใจเพื่อสื่อถึงความรักชาติและเสียสละ สรรเสริญสดุดีวีรชนที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศไทยรำลึกถึงคุณงามความดีและยกย่องวีรกรรมของทหารหาญปกป้องอธิปไตยและปกป้องแผ่นดินไทยให้ลูกหลานสืบต่อไป และแสดงออกถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้งร่วมโสดส่งดวงวิญญาณผู้ เสียชีวิต ทั้งทหารและประชาชนจากสงครามปกป้องอธิปไตยจากกัมพูชาที่ผ่านมาทำให้ไปสู่ภพใหม่ที่บริสุทธิ์สวยงามและสง่างามเช่นเดียวกับดอกบัวสีขาว ด้านห
เออเอา
อ่านซอยกันด้าน
เบิ่งซะก่อน
ตอนนี้ก็จึ้งครับเมื่อ
หน้า
เออ
ชะลอชะลอเรือไฟชะลอวัดทุ่งนะครับ
จึงซะก่อน
ตอนนี้กันปรับระบบอยู่
ครับ ด้านหลังป้ายมีพญานาคราช สีน้ำเงินครับพร้อมบริวารด้านซ้ายและขวา ซึ่ง สารจากไม้ไผ่ ไม้ไผ่ยาวกว่าสิบเมตรพอดี เพื่อนใส่ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งตามความเชื่อของชาวอีสานโบราณว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีความเมตตาบุญญาธิการ สูงส่ง ปรากฏ ของพญา พญานาคสีผ้าซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีเชื่อว่าเป็นการแสดงถึงการคุ้มครองของผู้มีบุญพร้อมทั้งมอบ พรอันมงคลแก่ชาวอากาศอำนวยและสู่คนที่พบเห็นด้านหลังพญานาคมีนกยูงลำแพน ใช่เดี๋ยวนี้นกยูง <laughs> ตาบ่ยังดีไปใดปาดน มีนกยูงลำแพน ความสูง สามเมตรสิบเซนนกยูงลำแพนความยาวลำตัวสองเมตรหางสูงสามเมตรว่าสันป้าโธ่บ่ธรรมดาดินกยูงตัวนี้ เออนกยูงตัวนี้
เป็น
ซึ่ง